สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กันที่ร้าน API ลาดปลาเค้านะครับผมถนนลาดปลาเค้านะครับผมตรงนี้เป็นหน้าซอยเท่าไหร่นะ87นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถลีดกัน นะครับผมตอนนั้นเห็นตอนนั้นยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับไม่ได้ถ่ายไปนะครับตอนนี้ก็คือเต็มแล้วนะครับอะไรเต็มแล้วเครื่องก็เต็มด้วยแต่ตอนนั้นตอนที่มาแรกๆอ่ะพี่เขาเพิ่งซื้อรถมาได้ไม่กี่วันนะครับยังเป็นเดิมๆอยู่เลยนะครับแต่วันนี้เต็มแล้วนะครับไปพบกับพี่เจ้าของกันพี่เขาชื่ออภินะครับก็คือ API นั่นแหละ โอเคผมบายครับ ก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม 4T Racing นะครับ 10W40 นะครับผมขวดละ100 ปลายๆเท่านั้น จะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม เอาพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้ไม่ได้มาหาที่ร้านตั้งนานเลย
ครับ
ไปหาผมบ้างดิที่ร้านนะคมอ่ะ <laughs> พี่ครับลีดเนี่ยตอนที่พี่ซื้อมาแรกๆตอนนั้นคือยังไม่ได้ทำเท่านี้ดีใช่ไหมครับ
ใช่เลยก็ค่อยๆทำ
ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้ทำเท่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่
รอบนี้เต็มยัง
พอแล้วล่ะ
พอแล้ว <laughs> ได้ขี่มั้งไหมเนี่ย
เขาไปจีโน่กันแล้ว
ออกไปเยอะหน่อยแล้วตอนนั้นพี่ซื้อกี่ปีแล้วครับสองไหม
เออ 2 ปีแล้วปีนี้ปีสอง
2 ปีแล้วตอนนี้ก็คือเต็มระบบแล้ว
ใช่
โอเคเดี๋ยวถามพี่ดีกว่า
แต่ ชอบทรงนี้มากกว่า
ครับมันขี่สบายกว่าพี่ เดี๋ยวต้องถามพี่ดีกว่าว่าทำอะไรไปบ้างพี่ว่าไปเลย
ใช่
ตรงไหนก่อนได้หมดเลย
ก็มีอะไรล้อหน้า
อ่ะล้อหน้า
ข้างหน้าก่อน
นี่คือไม่เดิมนะพี่นี้
ล้อหน้า MK
M โอ้ย MK เลยเหรอพี่
MK Factory
ขอทราบราคาหน่อยครับ
หมื่นกว่าบาท
10,000 กว่า MK
ใช่
แล้วหน้านี่กี่ MK
ตอนนั้นเขายังไม่ทำนะนี่ไง
อ๋อ ยังไม่ทำลีดนะพี่
ใช่ตอนนั้นเขายังไม่ทำหน้าหลังเลยเอาเป็นล้อ
อ๋อ
MK ล้อไฟฟ้า
นี่ล้อไฟฟ้าเหรอโอ
ใช่แปลง้
แมง
เอาเป็นล้อ12เหมือนกัน
ครับ อ๋อหน้า12อ่ะพี่แล้วหลังล่ะครับหลัง
ใช่ หลังสิบ
12เลย หลัง 10หลังเดิมมันเลย
หลังสิบเดิม สี
อ๋อผมก็ว่าแล้วอันนี้ก็คือแปลงนี่เอง
จาน TK
TK
ทรงอันเนี้ย
อ๋อของโต๊ะ โอเคแล้วมีอะไรครับพี่
ก็ ตรงหน้า RGS คาร์บอน
โช้คหน้า RGS ผมต้องถามพี่หน่อยครับทำไมผมเป็นลูกค้าก็ใส่กันเยอะครับเด็กใส่กันเยอะมันสวย
มันก็เป็นแบบอะไรสไตล์รถป๊อปอะไรพวกเงี้ยแล้วทรงมันเหมือนรถป๊อปอย่างเงี้ย
อ๋อ อะไรรถบ๊อบ
ใช่
แล้วโอเคไหมพี่
แล้วก็ปั๊มเต่า AMZ
ปั๊มเต่า MFZ
แล้วก็วาล์วเนี่ยวาล์วลูกพี่เองอะครับผม
พี่ หัวหน้าคม
นะ
โอเคครับก็อันนี้ก็หัวตรงเลยนะพี่นะ
อ่า ใช
ก็หั่วตรงไปเลย สาย GP แต่ว่าเกณฑ์โช้คมันเหมือนจะเล็กกว่าเดิมไหมครับ
เล็กกว่าลีด
เล็กกว่าลีดนับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะ26
ใช่
27แถวๆนี้แหละ
ประมาณ
เพราะว่าเดิมมัน31
ใช่
มาล้อมือกระบาดแล้วโช้คนี้แหละครับพี่
แล้วก็7-8 พัน
นานแต่ละชิ้นนะพี่นะ
ใช่
ราคาก็โหดเหมือนกันอันนี้โหลดแล้วไหมครับ
อันนี้ใส่เลยมันมาน่าจะ พอดีพอดีเตี้ยอยู่แล้ว
พอดีอยู่แล้วครับผมเบรกโอเคไหมครับพี่ตัวนี้
ใช่ ใช้ดีเลยนะ
แบรนด์นี้ ได้ดีเลย
ใช้ดีกับแบรนด์ดังๆเลย
ครับอันนี้ตัวนี้กี่พันได้ครับพี่
นี่8,500
8,500นะผมไม่รวมขานะครับ
ใช่
ก็ชุดหน้าน่าจะ20,000 20,000น่าจะกว่า
อ่า
ล้อก็หมื่นกว่าแล้วจานนี่กี่พันครับ
งาน 3,500 4,000นี่แหละ
จาน 3,500โอ้โหปั๊มอีกโช้คอีก30,000นะครับ
อันนี้ก็เป็นชุดแต่งของ RGS
ครับมันเป็นไว้ปรับอะครับพี่
เหมือนให้เป็นซับแท้งหลอกอ่ะ
อ๋อซับเทงหลอก
แต่เป็นของแท้นะ RGS นะ
ของแท้ครับผม RGS อันนี้มันแบรนด์ประเทศอะไรครับไทยไหม
อ่า ไต้หวันไต้หวัน
อ๋อไต้หวัน แหมก็
แบรนด์อะไรแต่งพวกรถป๊อป
ครับผม
ทรงมันก็เหมือนรถป๊อปอยู่แล้วลีดอ่ะ
แบรนด์อะไรแต่งรถป๊อป ใกล้เคียงนะพี่เหมือนแทบจะเหมือนแล้ว
มันล้อมันเล็กไง
ครับล้อมันเล็กนิดเดียว
ซิ่ง
นี่ซิ่ง ด้านหลังครับพี่เดี๋ยวข้างบนอันนี้พี่ยังใช้เป็นของเดิมเลยไงครับ
ใช่เป็นการแต่ง
เอาแต่เป็นก้านแต่ง
GPT ของเวียดนามพวกเนี้ย
ของเวียดนามแล้วก็
อะไรเวียดนาม
ครับ อ๋อใช่พี่เพราะว่ารถรุ่นนี้มันมาจากเวียดนามอยู่แล้วนี่
ใช่
มันมาจากเวียด
บ้านเขาเล่นมาก่อนเรา
ใช่บ้านเขามาเล่นก่อนเราแต่ว่ามีแต่ Giorno เนี่ยที่เขามาผลิตไทย
ใช่ ก็มีการสะบัด
นะครับ โอลิน
โอ GP
อันนี้เขาเรียกว่าโอลินอะไรครับ
นี้
เลเซอร์แม่พี่
เลเซอร์ GP
ตัวนี้ก็หมื่นกว่านี่พี่
GP จะต่างกว่านี้มีซับแทงเงี้ย
อ๋อหมื่นกว่านี่ตัวนี้ใช่ไหมครับหมื่นกว่า
ใช่ 20,000 กว่า
โอ้ย20,000กว่าตัวนี้
ใช่ GP แล้วตัวปรับแมกนีเซียม
ตัวปรับแมกนีเซียมอีก
ปรับแมกนีเซียมแท้ตัวปรับ2,000
นั่น <laughs> โอ้โหแต่ละชิ้น
แล้วจอ
เยอะเหมือนกัน
ช่างพัด
ต่อทั้งมันช่วยอะไรบอกอะไรบ้างครับ
ก็ดูรถเราทำอะรถเราทำเครื่องใช่ป่ะล่ะ ก็ไปดูพวก AF ความร้อนอะไรอย่างเงี้ยได้
ครับนั่นความร้อน
ความร้อน
แบต
เปอร์เซ็นต์คันเร่ง
ใช่ TBS บางคนเล่นแล้วก็ไอ้นี่ไฟ
ไฟ นี้พวกหัวฉีด
แล้วก็นี่หัวฉีด นี่รอบนะครับ RPM
บอกค่าพีของไอ้นี่ได้รอบ
เจ็บไหมครับตัวนี้
แพง3,000 กว่า
3,000 เลย
แต่ต้องมีเราก็ดูได้เผื่อรถอุบิเหตุอะไรเราดู
มันต้องมีใช่ ครับบางทีเขาติดกันตรงเลยนะคือพี่ติดที่จอไปเลยนะพี่นะ
มาโชว์ได้เลย เอาเวลาเรามองไปเราก็มองได้เลย
<laughs> ยังมองอีกเหรอ ยังมองอีกเหรอ
ก็มีบ้าง
ก็มีบ้าง
ขี่กับพวกกัน
<laughs> นี่แล้วก็มือเบรกก็คือยี่ห้อเดียวกันกับข้างซ้ายเลย
ใช่ใช่
ครับ
ก็เดียวกับตัวปรับโช้คข้างหลัง
ครับผม เดี๋ยวพี่ปิดกุญแจก่อน แล้วด้านข้างครับพี่มีอะไรบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรก็มี
รถพี่ทำอะไรบ้างว่ามาเลย
โอลิน
โอลิน
สองบน
อันนี้เป็นบนนะพี่นะ
ใช่ตัวปรับก็เป็น GPT เหมือนกัน
ครับผมอันนี้คือเป็นชุดแต่งของมัน
ใช่ชุดแต่ง
นะเป็นชุดแต่ง นี่
แต่ง
แล้วชุดล่างด้วยตัวปรับ rebound
แต่ง ง่ายๆแบบใช้เงินไม่เยอะจีนอะอะไรมันแต่งมันน้อย
ผมว่าเยอะพี่อันนี้ไม่ใช่ไม่เยอะ แล้วตรงอื่นมีไหนครับพี่
นี่มือลิง
มือลิง
ลิงก็นักคมมาแหละ
มือลิงนะคมนะครับตัวนี้ KYB เครื่องล่ะครับพี่เครื่องล่ะ
มันก็เป็น63
63
63ชัก3
บอกหมดเลยพี่บอกกันยัง
ฮะ
บอกหมดยัง
หมดแล้ว
แน่ใจนะ
บอกเยอะได้เดี๋ยวพวกรู้
63 ชัก3 เดี๋ยวเพิ่งรู้แล้วที่เขาบอกว่าถ้าลูกใหญ่นะพี่มันต้องเป็นฝาแห้ง ใช่พี่
ได้
แล้วของพี่เป็นไง
ก็เป็นฝาน้ำ
เป็นฝาน้ำอยู่
แบบเดิมๆอยู่
แต่ว่าคนทำเก่งนะพี่นะ
แต่เป็นปั๊มติ๊ก
ทำติ๊กอ๋อ
ไม่ได้ใช้ ปั๊มเดิมแล้ว
ครับครับ แจมครับตรงนี้ อันนี้ก็คือไว้กันเข้าข้างในนะพี่นะ
ใช่ก็เป็นอะไรของแต่ง
น้ำเงิน ครับของแต่งมัน แล้วก็พวกข้างนี้ครับพี่ทำอะไรบ้างครับ
ทางนี้ก็
ท่อ
ใส่ท่อ
ตรงสเปคมันนะพี่นะ
ใช่ พัดลมเป่าหม้อน้ำ
ลมเป่าวะนะ
เวลาจอดความร้อนมันไหล
<laughs> แล้วผมอยากเห็นนะพี่เปิดให้ดูได้ไหม
ได้
เปิดดูมันเปิดยังไงพี่
นี่
อ๋อ แสดงว่ามันต้องต่อผ่านกุญแจถูกไหมครับ
ได้
อ๋อโอ้นี่ดังไหม
เป่าแกมีดีเลย์ไม่กินไฟ
ครับ อันนี้คอมพิวเตอร์ไหมพี่ เหมือนพัดลมคอมพิวเตอร์ไหมเนี่ย
ฮะ ใช่ของพานาเนี่ย
โอ้
พัดลมเป่าออยเกียร์รถยนต์อะไรพวกนี้เรามา
ครับ อ๋อแสดงว่านี่เราก็ต้องตัดออกนะพี่นะ
โมใส่ ใช่แล้วก็ ตัดให้มันเข้ารูปชอบแบบสไตล์เดิมไม่เปลือย
ครับ มันมีคอไทเทด้วย
ให้เป็นมิติอย่างเดิมๆไม่แพง
ครับแพงแม่พี่ตัวนี้ กี่พันอ่ะพี่
พัดลมอ่ะไม่แพงไอ้นี่ก็โครงเนี่ยพันกว่าบาทแต่
โอ้โหพันกว่า
พัดลมก็700-800
พัดลม700-800ท่อเหรอครับพี่
ก็เพียว
เดียวท่อ
โครงคอผ่า
ใบนี้กี่บาทพี่ราคาขายครับ
ประมาณ 4,000 อ่ะ 4,500 ประมาณนั้นแหละ
4,000 รวมคอนะพี่นะ
ใช่
รู้เรื่อง
นี่
ล้อหลัง10 นิ้ว
แบบใช่
Pirelli เหมือนกันนะพี่นะ
ยาง Pirelli Angel
เอนเจน
ใช้เดิม
ไซส์เดิม ครับผมประมาณนี้
อะไรนี่ข้างใน
มีพี่ใต้เบาะ นั่นดูดในด้วย อุ้ยลิ้น
เดิมเดิมเดิม
โอ้ย
เดิมเดิม
ลิ้นของแพงซะด้วย บอลวาวไหมพี่
ฮะ
บอลวาวไว้ไหน
เดิมมันเดิม
เปิดได้ไหนพี่เปิดอ๋อไม่เดิมพี่เดิมอะไรแล้วโอ้โห นี่ครับนี่ลิ้นบอลวาวนะครับ แต่คนเรียกนี่คือจอบหมดเลยพี่
ก็
นี่จอบสวยงามหรือว่าเพราะให้อากาศเข้าครับ
ให้อากาศมันเข้า
ให้อากาศเข้าตัวเจาะนี่6ไฟอันนี้หม้อน้ำไอเติมพักหม้อพัก โอเค เยอะจริงๆรอบนี้อันนี้ครับทำสีไหม
ทำสีครับ
เอา powder coat มาเลย
ได้ สไตล์แบบเวียดนามเขาจะเป็นกัปตัน
<laughs> ไอพวกติ๊กเกอร์เนี่ยครับพี่มายังไง
ก็เป็นลายของถ้าจำไม่ผิดมันเป็นของประเทศจีนนะ
ของประเทศจีน
ใช่ลายออกที่จีนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ก็ไม่ค่อยเห็นใครแปะนะ
ครับมีแต่เราเนี่ยแปะ
นี่น่าจะรวมชาติรถคันนี้
<laughs> รวมชาติ
จีนเวียดนาม
เวทีบรรณามไทย <laughs> โอ้ย หลายสัญชาติคันนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่สตาร์ทให้ฟังหน่อยครับ น้ำมันแหละลืมถามเลยครับ
85
เอ๊ะขี้โกง โอ้โห กล่องเดิมครับพี่
และเสียงยังเดิมๆเลย กล่องก็เดิม
โอ้กระแทกเนี่ยนะเดิมโอ้โหเสียงกระแทก โอเค
มีว่างอ่ะให้เบลไปขี่
ฮะ
เบลไปขี่
อย่าเลย <laughs> โอเคครับพี่ถือกุญแจเลยครับ นี่ถ้าสนใจการแต่งรถแบบนี้พี่ เพราะว่าพี่ก็เปิดร้านขายอะไรอยู่แล้วเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเราเห็นกันอ่ะสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็ เพจ API ลาดปลาเค้า
เพจ API ลาดปลาเค้ามีอะไรบ้างเนี่ยพี่ที่ร้าน
ก็มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง
ลองถามมาดู
ถามมาดู
ไม่มีก็เดี๋ยวจะบอกไม่มี
ได้ครับโอเคครับให้ขึ้นเฟซส่วนตัวให้ได้ไหม
ขึ้นเลย
โอเคนี่ขึ้นที่หน้าจอแล้วโอเคขอบพี่ขอบคุณพี่มากครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
All the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me.